คำเตือนเพลงต่อไปนี้มีเนื้อหาของความหยาบคายน้อยเหมาะสำหรับผู้ฟังที่ได้รับการศึกษาและมีความสามารถในการวิเคราะห์ความหมายของเนื้อหาได้เป็นอย่างดี ผู้ฟังที่มีความสะทุนหยาบโลนในการนึกคิดไม่ควรฟัง อ๋อ เอายัง เอายัง ยัง <laughs> เลือดดำปล่อยให้บีดไหลให้รามหลากให้มันว่านะกับแค่แรปทำไมต้องมาทำตะเกียกตะกายให้มันยากเรื่องโง่ๆง่ายๆก็ปล่อยไปให้มันพลาดมันวางท่าเป็นคนดีอย่าตอแหลให้มันมากอยากอยู่สูงเหรอก็เอาเลยทำทุกทางที่มีจะเหยียบหัวกันเองไหมล่ะหรือว่าจะวาดวิมานมันนี้เลือดเป็นไอน้ำเพื่อลอยขึ้นเหนือนภาบุรีสุดท้ายก็ควบเป็นฝนแล้วไหลลงกลับมาดินอยู่ดีเห็นอย่าเจิดจรัสเป็นดวงอาทิตย์ของจักรวาลปล่อยรังสีขจรแสงกระจายไปเหนือจากประมาณงั้นเราขอเป็นแค่เพียงหลุมดำที่ดักและดานถึงแม้ไม่ใหญ่เทียมแต่ทำตะวันนั้นอันตรธานทำเป็นอวดเป็นวางกล้ามเป็นวางมาดเป็นวางฤทธิ์หลอกให้คนโง่ๆมาเชื่อได้ตามสไตล์วัดธรรมดิษด่ามั่วๆเหน็บคือควายสุดท้ายหลักฐานก็ตามมาชิดอย่าโทษตัวเองนายไม่ได้บ้าแค่บกพร่องทางความคิดบอกว่าตัวนั้นมีค่ามีราคาเหมือนกับน้ำมันบอกว่าเป็นกำลังหลักให้รถนี่เคลื่อนได้ขับทั้งคันหากแต่เราเป็นน้ำเปล่าที่ไร้ประโยชน์มาค้ำยันแต่เวลากระหายคนต้องการน้ำดื่มครับไม่ใช่น้ำมันรามที่นายกล่าวมันดุราวฉลามมาบุกคมน้ำเขี้ยวของเจ้าแห่งท้องทะเลและท้องมหาสมุทรใครสดับคงกลัวเกรงยืนตัวชาผวาไม่หยุดแต่กับเราไม่ใช่อ่ะเราตกใจนึกว่าเสียงหมาสะอึกคนเขากล่าวว่าเขี้ยวเล็บในคมเหมือนพังพรกัดศัตรูได้เหี้ยมโหดกระชากสัตว์ที่รันร้อนแต่ลองไปกัดหินนี่เขี้ยวแตกและพังเป็นตอนแล้วคือเราต้องกลัวใช่ปะไอ้ความคมที่กำมาลอนทำเป็นด่ากันแต่กินน้ำอยู่ใต้ศอกเห็นคนได้ดีกว่าทำดิ้นดิ้นอยู่ได้เนอะคือเราเข้าใจนะเรื่องนี้มันแก้ไม่ง่ายหรอกแต่เลิกอิจฉากันได้แล้วล่ะนายเป็นแบบเราไม่ได้หรอก เตือนแล้วนะ ฟังแล้วคิดแล้วจับใจความ นี่มันปีไหนและ หมดยุคของการด่าด้วยวิธีการแสดงความล้าหลังของสมองตัวเองแล้ว นี่ก็รอบสุดท้ายแล้วเนาะก็ขอบคุณรายการ thairapTV ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องครับผมก่อนจากไปขอกล่าวว่า ว่าอะไรวะ <laughs> เออเออช่างมันเถอะจบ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 ไปกลับบ้านกลับบ้าน Respect.